ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคย วันนี้มีภารกิจเร่งด่วน
ดูก่อน ติดอะไรวะ
อีกแล้วโอ้ยมาเจอบรรยากาศแบบนี้ครับทางด่วน โห เยอะแยะไปหมดเลยวันนี้ ขึ้นงานเสร็จเรียบร้อยออกมาแล้วครับเจอมาขึ้นทางด่วน เออนี่
ติดเนี่ยติดแค่ตรงนี้เอง
ติดเลย ตรงไหน เยอะไหม
มันให้ไปไหนวะ สีนึก นี่ศรีนครินทร์เนี่ย
เออ
คืออะไรวะ
ติดเลยหรือว่ามันหรือไม่ให้ลง อืมเดี๋ยว
ถ้าติดคือศรีนครินทร์นี่ตัว
วันนี้เรามีรับภารกิจไปบิ๊กซีบางประกอบอีกคือเก่า
เนี่ยก่อนด่านเนี่ย อุบัติเหตุมั้ง
เป็นบรรยากาศดูหาไปดูแสงเหนือกัน วันนี้เรามามุดใต้ท้องถนน ขึ้นไปถนนหลายวันแล้ว วันนี้มีภารกิจไปไหนบ้างเสีย
บิ๊กซี
บิ๊กซีบางประกอบ
ประกอบแล้วก็ไป
ไปไหนต่ออยู่
ไปไหนวะ ส่ง บางอะไรวะ
อะไรบางแวกบางแวกอะไร
บางแวกเออ
ตรงไหนว่าลืมเลยเนี่ย
ที่เก่าเลย
ตรง
โกดังเลยนะ
ไอ้ นู่นเลยนะ
เออ
โอ้ <laughs> คนคนละสิ่งเลย
ใช่แล้ว
บางแวกบางแวกก็ได้
ปกติมันไม่ไกลหรอกถ้าไปทางนี้แต่รถมันติด
อืม
ลัดไปทางนี้
จ่ายค่าทางด่วนก่อนถนนปู่เจ้าสมิงพรายลงทางซ้ายเลย อันนี้ด่านปู่เจ้าเนี่ย
อืม
อ๋อมาเบิ้ง มันนี่เรือใหญ่เรือลำใหญ่ ข้ามแม่น้ำอือ
ท่วมถนนเลยจ้ะน้ำ
เออ น้ำก็ขึ้นครับ นี่ตอนนี้อยู่บนถนน ภูมิพลสอง โอ้โหเรือลำใหญ่มาก มา โป๊ะโป๊ะกำลังข้ามเหมือนกันครับเรือกำลังแล่นมาเหมือนกัน เกิดปรากฏการณ์เรือชนกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ครับ เรือลำบักใหญ่เลย บรรยากาศก็โอเคอยู่นะครับสวยงามใครที่หาที่ลอยกระทงมาลอยตรงนี้ได้นะครับนี่ แม่น้ำเจ้าพระยา นี้อากาศก็หมอกสีอึมครึมอึมครึม จะบอกหมอกแต่ว่าควันหมดอ่ะ
วันรถ
เออ แต่ว่าควันรถหมอก
นี่ของรัดโพอยู่ข้างล่าง
ของของลัดโพ เออสวนยอมตัวนี้งามดีนะ พี่น้องเอ้ยแปลกวันนี้มาถนน
เออแต่โล่งวะ
เรียกว่าถนนแล้วเนี่ย
สุขสวัสดิ์
โอ้สุขสวัสดิ์นึกว่าจะรถไม่มีสงสัยมันมาติดไฟแดงตรงนี้ โอ้โหตกใจไปหมดเลยนึกว่าจะไม่มีเพื่อนร่วมทาง
แต่ก็น้อยเนาะ
เออแต่น้อยแต่ว่าวันนี้ แปลกเว้ย
ปกติวนมาก็ตึ๊บเลยเนาะ
นี่เรามาบิ๊กซีบางประกอบคือเก่าพี่น้องเอ้ย รับเหมารับเหมาบางประกอบ มาจนเขาเบื่อชีนาแล้ว
ก่อนสิ้นเดือนได้ไหม
ครับมาถึงแล้วครับอ้าวบิ๊กซีบางประกอบ ทำอะไรอยู่เนี่ย
ป้าย
ยกป้ายทำป้ายใหม่อะ
เปลี่ยนป้าย อันนี้ป้ายเก่าอะ
มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วเตรียมหาที่จอด ดีกว่าว้ายอึ๊บอึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ เออเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปชุดสอง นะครับชุดสองไป บางแวกนะครับ เดินทางต่อบางแวกสองที่มือส่งสองที่ครับ ไปคุ้มหารถเก็บของเดินทางครับผม
โอ้ตรงเนี้ยขับเลยวะ
บางประกอบเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล ไม่ได้มานานพี่น้องเอ้ย หลงเลยหลงทิศเลย จะอย่างนี้สะพานนะ โอ้โห ลงขึ้นลง ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวงงเลยอะ
เออ กี่สิบปีแล้ววะเนี่ย
ไอ้นี่ไป บางขุนเทียน
ขึ้นตรงนี้นะยังไงขึ้นตรงนั้นนะ
วิ่งเยอะคนมาไม่รู้ ไปเชื่อมกับสะพานแขวนไง เนี่ย
เส้นบนเนี่ยนะ
เออเชื่อมกับสะพาน เส้นใหม่อะสะพานใหม่ตรงนั้นนะ
เออ
พระรามเก้า
เอ้ยไม่ได้มาโดน แม่นสิบห้าปีแล้วผมไม่ได้มาเนี่ย
โอ้โห ดูดิ แน่นตับ
โอ้โห
คราวนี้กลายเป็นอยู่ในร่มเลย
เออ
ใหญ่แท้ตรงนี้ด่านมั้งตรงนี้
อ๋อ โอ้ เสียวบางมดไปเลยเนี่ย บางมดตลาดบางมุงบางมด
อืมติดบางมด
โอ้โห เกิน อลังการงานสร้างทางด่วน พระรามสองยาวไปถึง อะไรนะสมุทรสาครใช่ไหมเนี่ย
อืม
โอ้โห
ไปทางไหนวะ บางแค ทางนี้ เอาคือไปทางนี้วะ
บางนาพระประแดงบางแคสมุทรสาครขึ้นข้างหน้าเหรอ
เบี่ยงลงอะเหรอ บางแคไปนี่นี่วะ
ไหน
ฝั่งนี้นี่ ก็ว่าอยู่ คือไปนู้น
เด็กไปเลย
ป้ายแม่งงงชิบหาย กูเคยไปทางนี้ บางแค
ไป
อ๋อ
ยาวไปยาวไป
งงหมดแล้วเฮ้ย หายแล้ว
ทำใหม่ดิมันงงอะ
มาผิดจะมั้ง
ตรงนี้เขาเรียกว่า สี่แยกวุ่นวาย <laughs> สี่แยกวุ่นวาย
กูเห็นมีร้านขาหมูตรงนี้น่ากินนะ
นี่เนี่ยนี่นี่
มันทำอะไรวะโอ้ขาหมูอันนี้
อ๋อนี่ครับขาหมูวุ่นวายที่ว่าเป็นข่าวกันครับ
อ๋อเนี่ยนะ
เอออย่างเยอะเลย
อ๋อที่ว่ามันขายไม่แพงอะนะ
ใช่นี่แหละ
ใส่ถุงใส่ถุงอ๋อตรงนี้วะ
เป็นข่าวคนต่อต่อแถวเป็นคิวยาว
น่ากินเด้อเหรอ อืม
นี่แหละ ไปกลับบ้านเรา เสร็จเรียบร้อยส่งงาน
สองนาทีขับรถมา ชั่วโมง
อืม ขับรถมา สองชั่วโมงโรงงานแค่หนึ่งนาทีโอ้เสียกางเกงตัวละร้อย
กี่ที
แต่ทำงานสบายเลย จริง จรัญนิเวศจรัญนิวงศ์บรมราชนีพุทธโอ้ ลองดูบนยอดวิวหน่อย วิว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  ตรงนี้วัดอะไรเนาะ โอ้วันมีหลังอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อเราไม่ต้องไปติด เอ้า งงแล้ว คราวเนี้ยไม่ได้กลับไปทางเก่าเหรอวะ
ฮะ
เสร็จปัตตานี
ใช่เหรอ
งานก็ออกแล้ว
งงแล้วครับท่านงงแล้วครับมาผิดอีกแล้วครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย ตัวตุ๊กตุนอะไรเต็มไปหมดเลย
ปลาโลมาปลาโลมา มีระบายแดดแดดออกเลย
อืม
ทำงานเสร็จแล้ว
น้ำขึ้นเยอะมากเลย เต็ม
เออ
ตลิ่งเปี้ยเลยอะแทบล้นอันนี้เลยอ่ะ
ลอยลอยเรือ อ๋อตามมาขึ้นหลายแล้วเนี่ย โอ้ขึ้นมา
เต็มตลิ่งเลย
ถึงเออจะถึงนี่แล้วอ่ะ เพิ่งครับน้ำขึ้นหลายครั้งหลายแน่ปุ่น โอ้โหแม่น้ำเจ้าพระยา เรือบรรทุกสินค้า แล่นแล้ว สวยงามสวยงาม มันลึกกว่าไหนวะ มันลึกวะ
แม่น้ำอ่ะนะ
เออ
ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบเมตร สามสิบเมตรได้ไหม
ก็มีมีมีทีมงานดำบ่หมดว่าตอนไหนเท่าไหร่วะ